สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาทำการถอดเปลี่ยนซีลเนาะครับ ซีลเพลาตั้งกับซีลดุมล้อเนาะครับ ก่อนอื่นก็ถอดล้อออกก่อนครับ
ก่อนอื่นก็อย่าลืม ถ่ายน้ำมันออกนะครับนี่น็อตตัวนี้ เปล่งน้ำมันออกก่อนเนาะครับ แล้วค่อยถอดครับ
ถ่ายน้ำมันออกนะครับ ถ่ายน้ำมันออกก็ ถ้าเราเปลี่ยนข้างเดียวก็ ถ่ายบ่ต้อง ถ่ายออกเบิดก็ได้เนาะครับเนาะ ก็ให้มันเอียงไปอีกทางหนึ่งเนาะครับ อันนี้ผม เปลี่ยนสองข้างเนาะครับ เปลี่ยนสองข้างก็ถ่ายออกเบิดแล้วเนาะครับ ก็ค้ำล้อทางนั้นขึ้นครับ ให้มันเอียงมาทางพี้ก็ ให้มันไหลออกจนเบิดพู้นล่ะครับ มันจั่งบ่อันนั้น น้ำมันคานหน้านี่ก็สิประมาณ น้ำมันคานหน้าก็สิประมาณสิบสองลิตรกว่าๆเนาะครับเนาะ ถ่ายออกก็ อันนี้ก็ที่รอง
ตอนต่อไปก็ ถอดน็อตตัวนี้นะครับ หลายตัวเติบ รอบเลย ครับจัดไปครับ
ครับน็อตก็สิเป็นน็อตเบอร์สิบสี่เนาะครับ ตัวนี้ก็หลายตัวเติบสิบกว่าพู้นล่ะครับ ขัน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 ออก ครับถอดออกเรียบร้อยปั๊บบัดนี้ก็หา หาไม้เนาะครับ เราบ่มีปกติเขาเจ้าใช้ค้อนยางนะครับบ่มีค้อนยางมีแต่ค้อนเหล็กกับไม้นะครับทุบๆเดี๋ยวมันก็ออกครับ ไม้รองค้อนครับ ครับเอานี้ออกก็เหล็กงัดยางนะครับ แงะๆๆๆเข้าแล้วก็ ใช้ประแจเบอร์ยี่สิบห้า ยี่สิบแปดบ่งัดขึ้นสองคนครับ แล้วก็ถอดครับลูกปืนตัวบน ตัวล่างก็ถอดบ่ยากเหล็กงัดยางกุญแจแน่นะครับงัด ซีลออก มันก็สิมีปอกอยู่เด้อครับ
ครับ
ปอกอยู่นั่นมัน
สภาพ
นี่ไปเบิดเลยนี่
อืม ใจต่อไหม
อันนี้ตัวใหม่มันเป็นขอบจั่งซี้ ตัวนี้มันเปื่อยออกเบิดเลยนี่
อืม
เทิง
อันนี้ก็เข้าใจกันผิดเนาะครับ
คอมันบ่อยู่เนาะ
ปกติแล้วมันมีปอกอยู่อั่น
มันกิ่ว
ซื่ออั่น
เออเทิงๆนี่แถบเทิงๆนี่เบิดเลย
ฐานดุมมันพู้นเนาะครับ
อืม
อืม
เห็นบ่
นี่ก็พากันวิจัยเข้าใจกันผิดครับบ่ทันได้ถอดปอกมันครับ
มันก็หัวล่ะ
ปอกมันติดไปนำแกน
จะระเบีย ระเบียเฮาอยู่ไส
เพลาพู้นครับ
เด้บังเอาน้ำบังก็ได้จ้ะ ครับถอดแล้วก็ใส่ ไม้ให้เก่าไปเอาไม้มีอยู่บ่ทางผม ครับ ชมการใส่ไปเรื่อยๆครับบัดทีนี้ เดี๋ยวสิเปลี่ยนซีลเพลาตั้งพร้อมนะครับ
บาดทีนี้ก็สิถอดเป็นการเปลี่ยนซีลเพลาตั้งเนาะครับบัดทีนี้ พากันเงาะๆแงะๆแงะๆเบิ่ง ก็ ขันน็อตล่ะครับบัดนี้ ตอนนี้ก็ยังใส่อยู่ครับอันนี้ก็มาเป็นเปลี่ยนซีลเพลาตั้งก็ขันน็อตทั้งเทิงสองตัวนะครับออก ขันออกสองตัว เบอร์ บ่รู้เบอร์ใดแล้วครับเบอร์ใหญ่เติบแล้วครับขันอยากฝืดแหน่จักหน่อย ถอดออกมาปึ๊บมันก็สิหลุดออกมาเลยครับ หลุดออกมาก็ถอดเท่านี้แหละครับ มันก็สิมีซีลอยู่นี่งัดออกแล้วก็สิมีปอกอยู่ทั้งเทิงครับ ครับอาจตอนใส่อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับมีสายโทรเข้าแล้ว กล้องตัดเนาะครับ โทรศัพท์มันตัดเองนะครับ ถอดออกก็ล้างล้างล้างจักหน่อยนะครับ นี่ก็ ประกอบเสร็จแล้วนะครับขันน็อตเข้าแล้วครับ ขันเข้าก็สิมาประกอบอันนี้นะครับ ประกอบดุมเนาะครับอันนี้ ก็อย่าลืม ล้างนะครับล้าง ที่แรกก็วิจัยกันนะครับบ่เคยใส่บ่เคยถอดจักเทื่อเนาะครับ สูบออกสูบเข้าอยู่หลายรอบเติบ นี่ก็เอาลูกปืนใส่ก็ใส่บ่ได้ครับ ก็เลยบัดนี้นี่ก็คมซอยกันล่ะครับสองคนตอก คมลงให้มันจำแล้วก็ตอกลูกปืนเขานะครับ ลูกปืนตัวในลูกปืนตัวนอกก่อนตอกลูกปืนก็อย่าลืมแผ่นชิปนะครับมีแผ่นชิปอยู่สองแผ่นครับ อยู่ใต้ลูกปืนตัวสุดท้ายนะครับ ครับ ประกอบเสร็จก็ เตรียมยกใส่แล้วครับครับรุ่นนี้ก็ต้องใส่เฮ็ดสองคนครับเฮ็ดคนเดียวก็ สิยากแหน่จักหน่อยครับ มันหนักครับ ทากาวเข้าไป ใส่วาลิงเข้าไปก็ ขันน็อตซอยกันนะครับน็อตก็ขันระวังนะครับมันเป็นน็อตเบอร์น้อยครับ ระวังมันสิ ไอ้เกี่ยวหวานครับคันเราขัน แน่นหลายแล้วแล้วก็ประกอบล้อครับ ประกอบ ล้อก็เสร็จไปครับล้อแรก ตึงน็อตให้แน่น ครับ ล้อสองครับ ขันออกครับ ล้อที่สองเปลี่ยนซีลดุมครับโอ้ซีลดุมแล้วครับทางนี้ ถอดล้อออกคือกันแล้วครับเป่งน้ำมันออกครับขนาดเป่งว่าเป่งทางหุ่นเบิดคักแล้วทางพี่ก็ ยังหลายๆอยู่ครับ ถอดน็อตออกแล้วครับ คือเก่าครับไม้เคาะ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 เทิงเคาะบนเคาะล่าง เดี๋ยวมันก็หลุดครับต้องหับ มีคนหนึ่งหับเนาะครับ ก็คือเก่าแล้วครับ ตอกตอกตอกแล้วก็เอาประแจ งัดเนาะครับ แจก็เปือประมาณยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดพุ่นละครับตัวใหญ่ๆแหน่จักหน่อยครับงัดลูกปืน สองฝั่ง เอาอัน เอาสกัดอิหยังก็ได้ตีตีขึ้นจักหน่อยครับก็งัดผู้ละฝั่งปึ๊บมันออกง่ายๆเนาะครับ เครื่องมือเราก็บ่ครบปานใดเนาะครับ ถอดออกมาก็ล้างครับ ล้างแล้วก็ประกอบสูบใส่ก็ดันลงสองคนมันก็ลงแล้วล่ะครับ ก็ฟิตแหน่จักหน่อยอยู่ครับ ตอกลูกโป่งลูกปืน เข้าไป ทากาว เสร็จเรียบร้อยประกอบครับประกอบ ตอนสูบเข้านี่ก็สูบยากเติบนะครับ มัน ไอ้นั่น มันอยากเข้ายากอยู่ครับตอนเอาเข้าก็ ขันน็อตเรียบร้อยครับ ลองตั้งคันชักคันส่งเบิ่งครับล้อมันบ่อยากตรงปานใดมันหลุด ประกอบล้อเข้าไปครับขันน็อตเข้า ปึ๊บตึงน็อตปั๊บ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  ตัวสุดท้ายกำลังสิตึงปั๊บ ลืมครับลืมครับ <laughs> ลืมแผ่นชิปตัวหนึ่งครับถอดใหม่แล้วครับบัดนี้นี่ นี่แหละครับ พยายามเบิ่งให้ดีครับอย่าลืมครับ เออ ขันน็อตสิแล้วตัวสุดท้ายได้ถอดใหม่ครับ ถอดกระทะก็เอาใหม่ใครอยู่มันเป็นแผ่นชิปตัวทั้งนอกนะครับบ่ได้รื้อลูกปืนใหม่ ครับ ขันล็อกเข้าไป ใส่ล้อ <laughs> ล้อที่สองรอบครับ ขันออกขันเข้าเมื่อยเติมนะครับ ทำการเฮ็ดก็ประมาณ สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะครับค่าถอดออกถอดเข้าอยู่นี่ ครับ ใส่ล้อเรียบร้อยก็มาเติมน้ำมันนะครับ ใส่ สายยางนะครับต่อกับขวดน้ำ ตัดเครื่องประกอบเสร็จเรียบร้อยก็เอาไปลองเบิ่งเนาะครับ ครับเติมน้ำมันก็น้ำมันมันอยากเต็มไวอยู่ครับน้ำมันสิบสองลิตรเติมเข้าไปแค่สิบลิตรอยากล้นแล้วครับ วันนี้ก็เอาไปแล่นเบิ่งเนาะครับแล่นกลับมาก็ สรุปว่าน้ำมันมันหนืดผมผมคาดว่าเนาะน้ำมันมันหนืดมันไหลซอกแซกเข้าช้าพอเราไปลองกลับมามันก็ขาดเนาะครับอันนี้นี่ ก็มาเติมใหม่นะครับเติมจนมันได้ระดับแล้วครับ ครับถ้าเราเติมอยู่กับที่เลยมันก็ จะ ล้น เติมยังบ่เต็มอยู่มันล้นก่อนเนาะครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้แหละครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับเนาะสวัสดีครับ
คือดังสั่นวะ มาแล้วครับ